ทุกอย่างคืออะไร
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนี่นะทำไมไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองวะ ถ้าไม่เกี่ยวก็ยังเกี่ยวอยู่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวอ่ะ ยังไม่ผ่านอีก ก็ทุกอย่างมันก็พ้องไปอยู่แล้วจะเรียกว่าทุกอย่างไม่ต้องมาพ้องไปอีกทุกอย่างก็เรียกมันก็คือพ้องไปอยู่แล้ว ก็จากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองบ้างอย่างเงี้ยทุกอย่างก็คือจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองบ้าง จากไม่เอาตัวไม่เอาเองบ้างแล้วแต่จะใช้ประโยคไหนล้างสรุปล้างไป จากไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาแล้วอย่างเนี้ย แล้วแต่ว่าจะใช้ประโยคไหนสรุปล้างไปเดี๋ยวเขาทุกอย่างเนี่ยนำร่องไปเลยเปิดไปเลย งง แถมให้เยอะสองขาดีไหมเอาเขาใส่ด้วย จากไม่ตัวไม่เองบ้างอย่างเนี้ยเรียบร้อยมันก็กลายเป็นทุกอย่างดับล้างกันไปอย่างเงี้ย ไม่มีขอบเขตอย่างเงี้ยมันก็ไร้ร่องรอยล้างกันไปแล้ว ถามอาจารย์หมอนะอาจารย์หมอนี่ จบดี เจอคำถามงง จริงๆมันใช้อยู่แต่ว่ามันตอบไม่เป็น มันตอบไม่เป็น ไม่ใช่มันตอบไม่ถูกตอบไม่เป็น บางทีมันใช้ถูกอยู่ที่มันใช้กันอยู่เนี่ยมันสรุปถูกอยู่ มันก็นึกขึ้นในใจประโยคนั้นประโยคนี้มันก็สรุปกันอยู่นะ แต่เวลาตอบมันดันตอบไม่เป็นแล้วมึงจะโปรดสัตว์ยังไง ไอ้โปรดพวกภาคหยาบยังไงพวกภาคหยาบมันมีไว้ชิมาร์กเยอะนี่เนี่ย ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยว
เปรี้ยงเลย ฟ้าผ่าเปรี้ยงเลย สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยว สรุปแล้วมันล้างตัวสรุปไปสิ จากไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองอย่างนี้นั่นแหละคือทุกอย่าง คือมันก็สรุป เป็นแต่ว่ามันใช้คำพูดไม่เป็นบางทีอย่างนี้ เหลืออยู่แค่นี้ ไม่ใช่ว่าไม่ได้เรื่องนะมันก็โอเคอยู่ เนื้อหาจริงๆอ่ะ แต่ว่าไอ้ศาสตร์ของการพูดการใช้คำพูดนี่แหละ ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวไปด้วยกันแหละทุกอย่าง บอกแล้วบอกอีก บอกคุณจนไม่รู้จะเอาขาไกลที่ไหนมาเปลี่ยนใหม่แล้ว เวลาเขามาถามไม่รู้จะตอบเขายังไง จิตมันก็ไม่เอาจิตอยู่แล้วสภาวะมันก็ไม่เอาสภาวะอยู่แล้ว ก็ไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาไปด้วยกัน ดำริขึ้นในใจก็พร้อมกันไปทุกอย่าง เท่านี้มันก็คลายช่วยหลุดช่วยไปแล้ว ได้โดนง่ายๆหน่อยตรงนั้นแหละ
ได้ครับ
เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองคือทุกอย่างเลยไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวนะ ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่มันคืออะไร มันก็คือไม่เกี่ยวล้างตัวไม่เกี่ยวเองนั่นแหละ แต่แค่ไม่เกี่ยวมันเป็นทิฏฐิเข้าใจไหม
เนื้อหาขององค์พุทธะหลวงพ่อ
ฮะ
เนื้อหาทั้งหมดขององค์พุทธะ
เมื่อดีๆ
ที่นี่แล้วก็อยู่ที่นี่เลย
แล้วมันได้ฟังเสียธรรมมาแล้วเปล่า
ไปหาหลวงพ่อที่เสียครับ ไปหาหลวงพ่อที่เสียเลย
จากที่เสียแล้วได้โปรดสัตว์ตามไหม
ครับก็จะมาบวชอยู่วัดนี้เลย
บอกว่ามาการมาเยอะหน่อยบอก
ครับครับ กำลังจะบินมา30นี่ครับ
กรรมจะได้ไม่บังไม่ขวางเนาะโอเค
ครับ
ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันจะหมดทั้งเกี่ยวไม่เกี่ยว ไม่มีอะไรแม้กระทั่งตัวไม่มีอะไรเอง ดีนะ ไม่มีแม้กระทั่งไม่มีเอง นั่นแหละไม่มี ล้างไม่มี จริงๆไอ้ที่ไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีนะที่ไม่มีเนี่ย ที่มันมีว่ามันมีทิฏฐิบัญญัติไง เป็นประโยคเป็น ทิฏฐิบัญญัติ จริงๆแล้วไม่มีเนี่ยมันก็ไม่มีนะ ไม่มีเอง มันไม่มีแม้กระทั่งตัวไม่มีเอง แล้วก็พร้อมกันไปเลยนั่นแหละกลายเป็นว่างล้างไปเลยไร้ร่องรอยล้างไปเลย หัดแตกฉานตามหน่อยที่เรื่องสมุจเฉทน่ะ ไม่ใช่มัวแต่ไปแตกซ่านขยันแยกแยะนี่นั่นโน่นอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยถนัดแต่แตกซ่าน แตกฉานในเนื้อหาสมุจเฉทเนี่ยเนื้อหาความเด็ดขาดเนี่ย รู้ไหมสั้นหมดสั้นเนี่ยแตกฉานได้เลย ชำนาญหน่อยดิ ประโยคที่มันล้างประโยคมันเองประโยคล้างประโยคทิฏฐิล้างทิฏฐิเองบัญญัติล้างบัญญัติเองให้มันชำนาญหน่อยดิ แตกฉานในเนื้อหาสมุจเฉทหน่อยไม่ใช่มัวแต่แตกซ่าน ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวสิ อย่ามัวแต่ไปไม่เกี่ยวอะไรถ้าไปไม่เกี่ยวอะไรเนี่ยมันแตกซ่าน ไม่เกี่ยวไอ้นี่ไม่เกี่ยวไอ้นั่นไม่เกี่ยวไอ้โน่นทำไมมันไปไม่เกี่ยวเยอะจังวะ นั่นแหละมันแตกซ่านในตัวไปคอยไม่เกี่ยวนั่นแหละ มันจะเป็นตัณหาเสี้ยมที่อยู่นี่ ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวละไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง ไม่ใช่ไปไม่เกี่ยวอะไรลูก แต่มันก็จะไม่เกี่ยวกับอะไรไปเองแต่ไม่ใช่เราไปคอยไม่เกี่ยวกับอะไร มันจะไม่เกี่ยวกับอะไรไปเอง ทุกอย่างก็จากไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเองก็เรียบร้อยเลย มันจะจบตัวไปคอยเกี่ยวคอยไม่เกี่ยวให้ทั้งหมดมันจะเลิกหลงไปคอยเกี่ยวไม่เกี่ยวให้ทั้งหมดทุกอย่าง แล้วมันก็จะไม่เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างไปเองไม่ใช่เราไปคอยไม่เกี่ยว มันจะไม่เกี่ยวกับอะไรอะไรไปเองไม่ใช่เราไปไม่เกี่ยวกับอะไร ไม่ใช่เราไปคอยไม่เกี่ยวกับอะไรไม่ใช่เราไปไม่เกี่ยวกับอะไร มันจะไม่เกี่ยวกับอะไรไปเองถ้ามันไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองแล้วนี่
Related to anything by
แปลได้ไหมเนี่ย
you make a conclusion not related. You're not related.
แต่เราไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเองแล้วเนี่ยมันจะไม่เกี่ยวกับอะไรๆไปเองไม่เกี่ยวกับสรรพสิ่งไปเอง ไม่ใช่เราไปไม่เกี่ยวกับอะไร แต่เราไปไม่เกี่ยวกับอะไรมันก็ยังเกี่ยวอยู่เกี่ยวตัวไปคอยไม่เกี่ยวได้ไง
There is self in trying to not relate. It is still related.
รู้ไหมว่าที่มันไม่เกี่ยวกับอะไรเนี่ยมันไม่เกี่ยวกับสรรพสิ่งเนี่ยมันเป็นผลมาจากอะไรมันมาจากไม่เกี่ยวมันก็ทั้งตัวไม่เกี่ยวเอง
When you truly not related to things,
มันก็เลยไม่เกี่ยวกับสรรพสิ่งไปเองไม่เกี่ยวกับอะไรไปเอง
not related, the not related.
มันไม่ใช่แบบทิฏฐิไปไม่เกี่ยว ตัณหาทิฏฐิไปไม่เกี่ยวกับสิ่งนั้นไม่เกี่ยวกับสิ่งนี้ ไปแตกซ่านอยู่นั่นน่ะ ฟุ้งซ่านกับตัวไปคอยไม่เกี่ยวอยู่นั่น ไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวอย่างเนี้ยเรียบร้อยเลยมันก็จะไม่เกี่ยวกับทุกสิ่งทุกอย่างไปด้วยเอง
When you do not relate to this or that, or not related to this or that, automatically.
สรุปแล้วก็สรุปตัวสรุปเองนั่นแหละ
To make a conclusion, in conclusion, make a conclusion.
ทุกอย่างก็เลยพลอยสรุปตามไปด้วย สรุปก็คือจบนั่นแหละจบตามไปด้วย
You make your conclusion.
พอไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวนี่ก็เรียบร้อยแล้ว
Related and not related.
มันก็ไม่เกี่ยวกับอะไรไปเอง
They
แต่ไม่ใช่ว่าเราไปไม่เกี่ยวกับอะไรนะ
won't be related
มันไม่เกี่ยวกับอะไรอะไรไปเอง
to anything by itself without any tie.
ไม่ใช่เราไปเป็นผู้ไม่เกี่ยวกับอะไร
To try to not relate to anything.
มันจะหมดเราไปความไม่เกี่ยวถ้าทุกอย่างมันจากไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองเนี่ยมันจะหมด
So as
ตัวผู้ไปเกี่ยวหมดตัวผู้ไปคอยไม่เกี่ยวหมดเลย จะหมดเราไปคอยเกี่ยวหมดเราไปคอยไม่เกี่ยวมันจะไม่มีผู้ไปคอยเกี่ยวไม่มีผู้ไปคอยไม่เกี่ยวนั่นเอง สิ่งที่มันไม่เกี่ยวทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันจะหมดตัวผู้ไปคอยเกี่ยวหมดตัวผู้ไปคอยไม่เกี่ยว
Self to try to relate and not relate.
เรียบร้อยเลยมันจะไร้ร่องรอยล้างกันไปเองดับล้างกันไปเอง
Dissolving everything without extinguish everything without trace.
สิ่งที่มันไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอา เอง
That doesn't try even the non-reference
มันก็เนื้อหาเดียวกันนั่นแหละแล้วสิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งตัวไม่เกี่ยวเอง มันจะกลายเป็นดับล้างกันไปเองเลยไร้ร่องรอยล้างกันไปเองเลย
Everything is the dissolution without a trace.